สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งเวลานาฬิกา TOMI นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลาบ่าย2โมง9นาทีนะครับ เราจะตั้งเวลาตามโทรศัพท์นี่นะครับบ่ายโมงนะครับ6นาทีนะครับ ตอนนี้นาฬิกาก็อยู่ที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักเป็นเวลาบ่าย2โมง9นาทีนะครับ นาฬิการุ่นนี้จะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ปุ่มบนด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม light นะครับ ปุ่มไฟนะครับ ปุ่มล่างด้านซ้ายจะเป็นปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มบนด้านขวาจะเป็นปุ่ม Start นะครับ ปุ่มล่างด้านขวาจะเป็นปุ่ม Reset นะครับ ในการตั้งเวลากดปุ่มโหมดนะครับ ถ้าเรากดไป 1 ครั้ง กดไป 1 ครั้งจะเป็นการจับเวลานะครับ แต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ เรากดข้ามไปเลยนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 2 นะครับ กดครั้งที่ 2 ก็จะเข้าโหมดปลุกนะครับ ปลุกตั้งปลุกนะครับ แต่เราไม่ได้ตั้งปลุกนะครับ เราจะข้ามไปเลยนะครับต้องกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาที่หน้าตั้งเวลาชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับ ในการที่เราจะเลือกตั้งชั่วโมงนะครับ เรากดปุ่มขวามือล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งชั่วโมงนะครับ ตัวเลขชั่วโมงกระพริบนะครับ แสดงว่าเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ เรากดตั้งเวลาได้เลยนะครับ ในการเลื่อนหาการตั้งนาทีเราใช้ปุ่มล่างด้านขวานะครับ ตัวนาทีจะกระพริบนะครับ เราก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ กดค้างไว้ก็ได้นะครับ ตัวเลขจะวิ่งไปนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราจะตั้งเดือนกับวันที่แล้วก็วันนะครับ กดปุ่มล่างด้านขวาเพื่อหาการตั้งวันที่นะครับ ตัวเลขด้านหน้าเป็นเดือนนะครับ แล้วเราก็จะเลื่อนหาวันนะครับ เลื่อนไปที่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งวินาทีนะครับ เราจะเซตเป็น0นะครับ กดปุ่มหนึ่งครั้งก็จะเซตเป็น0นะครับ บ่ายโมง14 นาทีวันที่ 9 กรกฎาคมวันพุธนะครับ บ่ายโมง14 นาทีวันที่ 9 วันพุธนะครับ เมื่อเราเสร็จสิ้นการตั้งเวลาจนพอใจแล้วนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ เพื่อกลับมาหน้าจอหลักนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการตั้งเวลานะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่หน้าจอหลักแล้วนะครับ เวลาตรงแล้วนะครับ สำหรับการจับเวลานะครับ ถ้าเราต้องการจับเวลาโดยการกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้ามาการตั้งจับเวลานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Start นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Start เพื่อเริ่มการจับเวลานะครับ ตัวเลขจะวิ่งแล้วนะครับ นี่ก็คือการจับเวลานะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อหยุดนะครับ และกดปุ่มขวาล่างเพื่อเคลียร์นะครับ เป็น0นะครับ นี่นะครับ เป็นการรีเซ็ตแล้วนะครับ กดเพื่อออกนะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะออกมาหน้าจอหลักนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งปลุกนะครับ โดยการกดปุ่มด้านซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับ กดหนึ่งครั้งจะมาที่การจับเวลาเหมือนเดิมนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้าสู่การตั้งปลุกนะครับ สมมติว่าเราจะปลุกตี 1นะครับ ปุ่มด้านขวาล่างเหมือนเดิมนะครับ ตี 1 5 นาทีนะครับ นี่นะครับ กดปุ่มตี 1 5 นาทีแล้วนะครับ นี่ก็คือการตั้งเวลานาฬิกาดิจิตอล TOMI นะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ